เดินทางมาแล้วนะครับพร้อมกับนักกีฬาทีมชาติไทย ครับขออนุญาตต้อนรับพี่โอ๊ตครับแหม ครั้งนี้และอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ก็ถือว่าได้ร่วมกันสัก
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกท่านกล่าวตามพุทธังโหม
พุทธังโหม
ธัมมังโหม สัมมะ
โอมพระมะ
พรหมะพรหมะ
พระมะ
กระทำสิ่งใด
จะกระทำสิ่งใด
ประสงค์สิ่งใด
ประสงค์สิ่งใด
ขอพรอันศักดิ์ธัมมังปฏิทิเม สังฆังปฏิทิเม สาธุพร้อมกัน
สา
เชิญท่านผู้ว่าครับ
ธุ
เรียนเชิญท่านวัชรพลโตมรศักดิ์นะครับท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านนายกปรีชานิสุขเนินนะครับและคุณแม่ปทุมนะครับเรียนจุดนี้เป็นที่มองขึ้นไปจะได้เห็นหน้าแม่ยโมตรงหน้าพอดีตรงนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับนักกีฬาทุกท่านนะครับท่านเรียบร้อยแล้วขออนุญาตได้มาตรงจุดนี้นะครับเพื่อรู้การแข่งขันไปนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
สุรนารีขอบารมีท่านย่าจงเสด็จลงมาปกปักรักษาประเทศ แก่ผู้มีเกียรติพร้อมคณะจุดอีกหนึ่งเล่มครับ
ตวัน เทวาทลาชลวิสเม ยักขาคันทัพนาคา ชนะการโร อายัมพทันตา อายัญชนะการโร อายัมพทันตา อายัญชนะการโร ประกาศสิทธิพรชัยในสยาม ให้นักกีฬา
ลุย สาธุพร้อมกันสาธุสา
เฮ้ด้วยครับสุดท้ายเอามาครับหนึ่งสองสาม ค้างไว้ครับค้างไว้ครับค้างไว้ครับ
จยันโตโพธิยาโมเร
โตโพธิยามเรสกยานังนันทิวัตโน วิชโยโหหิชยาโสชยามังคะเรอปาราชิตาปาลังเกสิเสปตาวิโปคะเลอภิเสเกม ตานังอาคาปโต
โอ้แต่กระยะบังเกิด มาทีละคนทีละคนลูกนั่งยอง
เขาเลยเช้านี้ ซ้อมไม่ได้ เลยยกเลิกซ้อมไม่ได้ให้เขาเปลี่ยนชุด ขอโทษด้วย นักกีฬาเขาใส่ชุดซ้อมแล้วท่านสั่งให้ไปเปลี่ยนชุดหมดเลย
ค่ะขอพรแบบว่าปีนี้ให้หนูจับสิบล้านค่ะค่ะให้พร
เป็นไงครับกับความพร้อมกับอะไรสำหรับซีวีลีกเรา
อ่าถ้าเกิดความพร้อมของซีวีลีกหนูคิดว่าค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรับรู้ค่ะว่าเราก็ต้องเตรียมทีมไปชิงแชมป์โลกด้วยค่ะ แล้วก็คิดว่าการซ้อมทุกวันนี้คือมันเข้มข้นแบบมาก ๆ เลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าเอ่อรายการ วี เอ็น แอล อีกค่ะ เพราะว่าทางร่างกายที่ที่เล่นเวท แล้วก็บวกกับเอ่อทักษะในสนามที่เราต้องเอ่อเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราเก็บเอ่อข้อบกพร่องที่ที่เราแข่งจาก วี เอ็น แอล มาค่ะ มามาแก้ไขด้วย หนูก็คิดว่าตรงนี้เป็นเป็นอะไรที่โอเคค่ะ แล้วก็คิดว่าร่างกายของพวกเราก็ค่อนข้างที่จะโอเคค่ะ เพราะว่าจากพี่ๆที่เจ็บ ก็ร่างกายฟื้นฟูขึ้นมาดีขึ้นค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากพี่ๆทางบ้านนะคะ ช่วยมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยของพวกเราด้วยนะคะเอ่อพวกหนูแข่งที่สนามเทอร์มินอลนะคะ มารับชมแล้วก็มาเชียร์กันได้ค่ะ
เออส่วนตัวตอนนี้